สวัสดีครับ Sneak Run ที เอช ครับวันนี้ก็จะมารีวิวกันอีกครั้งนะ กับ Nike Air Zoom Alphafly Next Percent สาม นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปอีกตัวของ Nike แล้วปลอมเยอะมากนะครับนะฮะตัวถุงผ้านะครับ เปิดออกมาก็จะเจอถุงผ้านะฮะ ถุงผ้าเนื้อผ้าเขาจะหนาๆหน่อยนะ แล้วก็มีความลื่นๆเหมือนซาตินหน่อยนะครับตัวตัวผ้านะ ด้านหลังเขาจะเขียนคำว่า Nike Racing นะครับนะฮะ นะของปลอมผมเคยเห็นเขาจะรีวิวกันที่มันจะบางๆกรอบๆหน่อยนะ แต่ตัวของแท้เนี่ยนะครับ มันจะหนาๆลื่นๆ แล้วตัวกระดาษตัวตัวเลขเมื่อกี้นะครับ ก็จะไม่เข้มเท่าตัวของแท้นะครับ นะฮะ ก็สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นประเด็นของปลอมกันนะครับ อันนี้ผมเอาป้ายไทยมารีวิวให้ดูเลยนะนะครับ อันเนี้ยของแท้ชัวร์ๆนะครับนะฮะ นะฮะตัวนี้เลยนะครับที่เคยเป็นประเด็นกันว่าของปลอมนะครับนะฮะของปลอมจุดแรกเลยที่เขาเป็นประเด็นกันก็คือตรงซูทเนี่ยนะครับนะฮะ แต่จะบอกว่าตรงซูทเนี่ยนะครับ มันก็ดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ตัวรอยยับย่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสักคู่เลยนะฮะ แม้แต่คู่เดียวกันสองข้างนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาเขาทาเนี่ยบางทีรอยยับของเขาเนี่ยนะครับของโฟมเนี่ยนะฮะสีมันไม่เต็มร่องนะครับนะฮะแต่โลโก้เขานะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวซูทนะครับ จะสมมาตรกันนะครับ จะไม่ ออกย้วย ย้วยไปทางใดทางหนึ่งนะครับนะฮะเขาจะสมมาตรเป็นโลโก้ Nike ที่ เราเห็นกันปัจจุบันนะครับ นะฮะแต่ปัจจุบันเหมือนกับ ของปลอมเนี่ยเขาก็ทำเนียนขึ้นนะนะครับ ตรงตรงซูทเนี่ยนะฮะ มันมีวิธีดูอีกหลายจุดนะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตรงซูทอย่างเดียวนะนะครับ อันนี้ผมพูดถึงตรงซูทก่อนนะครับนะฮะตัวแอร์นะครับ ตัวแอร์เนี่ยอ ของแท้เขาจะ firm กดลงไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออมัน firm มือนะครับ มันมันเด้งสู้มือนะครับนะฮะจะไม่แบบ กดแล้วนิ่มนะครับกดแล้วนิ่มๆยุบๆเนี่ย อันเนี้ย ต้องต้องระวังนะครับ แต่ ของแท้นะครับ ตัวเนี้ยตัวนี้ป้ายไทยเลยนะนะครับ ตัวแอร์เขาจะ firm firm หน่อยนะครับนะฮะแน่นๆนะครับ เหมือนอัดอากาศเข้าไปแน่นนะนะครับ ส่วนตัวพื้นนะครับก็จะลักษณะดอกยางเป็นแบบนี้นะนะครับ แต่ของปลอมปัจจุบันมันเหมือนมากนะ นะครับ จากที่มีประเด็นกันไป เรื่องซูทเรื่องอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ของปลอมก็ทำเนียนขึ้นนะครับ แต่เขาก็จะทำจุดที่มันรู้ว่ามันปลอมนะครับนะฮะ ของแท้เขาก็จะ ของแท้เนี่ยดูเหมือนของปลอมมา <laughs> เวลาเขาสกรีนเขาอะไรเงี้ยเขาไนกี้นะครับ ก็ใครที่ใช้ไนกี้อยู่ก็จะรู้ว่าบางทีงานเขาก็จะไม่แบบไม่เรียบร้อยไม่เป๊ะนะฮะนะครับเนี่ยโลโก้ Nike Alphafly สาม นะครับนะฮะ ตัวของปลอมนะครับมันก็จะมีจุดที่มันดูแล้วเอออันเนี้ยปลอมนะครับ ส่วนตัวโฟมนะครับผมว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันปลอมยากนะนะครับถ้าไม่ได้แบบจับแล้วกดแล้วลองดูเนี่ยมันจะเนื้อโฟมมันใกล้เคียงกันก็จริงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันนะนะครับความเด้งมือความอะไรเงี้ยนะฮะมันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วตัวด้ายที่ถักนะครับนะฮะผมเจอแล้วนะครับตัว Mizuno Rebellion นะครับตัวตัวนั้นเห็นชัดเพราะว่าก็จะมีแฟนเพจนะครับส่งมาให้ดูนะครับว่าที่เขาได้มาเนี่ย Rebellion เนี่ยมันแท้ไหมนะครับก็เอามาดูนะครับปรากฏว่าการถักการอะไรเนี่ยมัน ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหมือนกันครับเหมือนกัน Nike นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางจุดนะครับเขาจะทำให้รู้ว่ามันของปลอมนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเป็นนะนะครับส่วนด้ายถักของ Nike ก็จะแนวนี้นะเขาเดินเครื่องตั้งเครื่องให้ถักเป็นแนวด้ายแบบนี้นะครับนะฮะของปลอมอาจจะใกล้เคียงนะแต่รายละเอียดเล็กๆแล้วมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะฮะตอนนี้ก็ยังเห็น ระบาดกันอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับตัว Nike นะครับของปลอมนะไม่ว่าจะเป็น Alphafly Vaporfly นะครับนะฮะก็ ต้องระวังของปลอมนะครับก็ใครอยากได้ของแท้นะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ลานสนิกลันทีเอชนะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับรีวิวสั้นๆแล้วกันนะนะครับกับ Nike Alphafly Next Percent สามของแท้ป้ายไทยเอามาให้ดูกันเลยสวัสดีครับ